นายกรัฐมนตรีแถลงมติครม.ค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจและเดินหน้าโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ค่ะ เอาเรื่องในที่สรุปของครม.ก่อนนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องของการเยียวยา ที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ก็จะมีการตามเรื่องหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางค่ะ ที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ ครม.ก็จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งกรมบัญชีกลาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมโยธาธิการและกทมนะคะ เร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่ ซ้ำซ้อนนะคะ กับเงินประกันที่ทางอาคารต่างๆที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้รับจากบริษัทประกันภัยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ครม.เห็นชอบที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอให้มีการปรับปรุงพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่ไม่เอื้อต่อการเคลื่อน ย้ายฐานการประกอบธุรกิจแห่งอนาคตนะคะ เช่นธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่ต้องอาศัยผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูง หรือในเทคโนโลยีการให้การบริการทางออนไลน์ โดยเฉพาะการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถและก็ศักยภาพในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของประเทศค่ะ เรื่องที่สามค่ะ ก็คือเรื่องที่ครม.เห็นชอบ แล้วก็อนุมัติตามกระทรวงทรัพย์เสนอนะคะ บันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแห่งราชอาณาจักรไทย ว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อเสริมสร้างในเรื่องของความร่วมมือทางการป้องกัน แล้วก็ลดผลกระทบจากมลพิษข้ามแดน รวมทั้งมลพิษทางอากาศ มลพิษมลพิษทางน้ำ ขยะมูลฝอย ขยะอันตราย และรูปแบบอื่นๆของมลพิษ ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ข้อมูล และแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันมลพิษข้ามแดนค่ะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องที่ครม.อนุมัติ ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำเสนอค่ะ เรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกแปด นะคะ ใช้งบกลางเพื่อการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้ง นะคะ ในช่วงปี หกแปด วงเงิน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่ ล้านจุดสามสี่ นะคะ จำนวน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด รายการ ผ่านกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และก็กระทรวงกลาโหมค่ะ เช่นก็จะมีการในเรื่องของการขุดเจาะนะคะ บ่อบาดาล การก่อสร้าง ปรับปรุงระบบประปา การหาแหล่งน้ำ ต้น ต้นทุน การก่อสร้างเขื่อน ป้องกันตลิ่ง การติดตั้งระบบสูบน้ำ การขุดลอกคูคลองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ ครม.ได้อนุมัติ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะ ที่จะมีการ จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ประสบอุทกภัยค่ะ ในช่วงฤดูฝนปี หกเจ็ด เพิ่มเติมนะคะ จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท จากงบกลางในปี หกแปด ค่ะ เพื่อนำไปใช้จ่ายให้กับกลุ่มผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี หกเจ็ด จำนวน แปดหมื่นหก พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เรื่องที่หกค่ะ ครม.ได้รับรายงานจากท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่า เอฟ เอ เอ นะคะ หรือหน่วยงานกำกับด้านการบินของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ยกระดับการบินของประเทศไทยนะคะ จาก Category สอง หรือระดับสองนะคะ ขึ้นเป็น Category หนึ่ง ระดับหนึ่งนะคะแล้ว ซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศไทยนะคะ คือผู้เดินทางไปอเมริกาของคนของคนไทยเนี่ยนะคะ จะมีความสะดวกมากขึ้น นั่นก็คือสายการบินจากประเทศไทยจะได้รับอนุญาตให้สามารถบินตรงเข้าอเมริกาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถ มีเที่ยวบินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้มีการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้มากได้ได้ถูกลงอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญก็จะทำให้ สามารถทำให้ประเทศไทยนะคะ พัฒนาสนามบิน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีโอกาสพัฒนาสู่การเป็น Aviation Hub ของภูมิภาคได้มากขึ้นด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้หลายเรื่องนิดนึง เชิญคำถามสื่อมวลชนค่ะ
การเจรจาทางภาษีอะค่ะ
การเจรจาทางภาษีเรื่องเดียวกันเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ มีการเลื่อน เพราะว่าทางจริงๆแล้วเนี่ยทางของประเทศไทยเองอะค่ะ ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการคุยกันเรื่องของมาตรการ กับที่ที่คุยกับเรื่องเรื่อง tariff ของอเมริกาอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอติดต่อกับทีมล่วงหน้าไป ถ้าพูดอะไรผิดแก้ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านพิชัยจะจะลงรายละเอียดให้ แต่ว่าพอมีการติดต่อกับทีมล่วงหน้าไปเนี่ย มีสาระสำคัญบางอย่างที่เขา request กลับมา ให้เราทบทวนในเรื่องที่จะไปเจรจาใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดกันใหม่อีกครั้งค่ะ แต่ว่าในรายละเอียดเรื่องของว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะให้ท่านรองพิชัยเป็นคน แถลงกับผู้สื่อข่าวอีกทีค่ะ
แล้วอย่างทางฝ่ายค้านเองก็มีเสนอเรื่องของการทบทวนหรือว่าการรื้อเรื่องของงบประมาณ หกเก้า รวมถึงว่าเห็นด้วยถ้าหากทางรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังเองจะมีการออกพรบกู้เงินเพื่อรับมือกับเรื่องภาษีทรัพย์ตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะ
อืมก็จริงๆก็ก็รับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอามาลองดูว่าประกอบกันแล้วแล้วเราจะเกิดเราจะเกิดผลอย่างไรบ้าง มันต้องมันต้องคำนึงถึงว่าผลกระทบระยะยาวด้วยนะคะ ว่าออกอันนี้เสร็จแล้วก็ถ้าระยะยาวมีการเปลี่ยนแปลงหรือตกลงยังไงกันเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวก็จะให้ทีมทบทวนเรื่องนี้อีกทีค่ะ ก็ต้องฝาก ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ของฝ่ายค้าน
มีโอกาสไหมที่ท่านนายกจะบินไปอเมริกาเองอะ
เอ่อเดี๋ยวลองดูระดับของการคุยกันก่อนว่ายังไงบ้างอะนะคะ แต่ว่าจริงๆตัวดิฉันพร้อมอยู่แล้วนะคะ ที่จะที่จะไป พูดคุยเจรจาค่ะ
หลายหลายประเทศเขามีการแบบว่าเอ่อเผยแพร่ข่าวว่าได้ไปดีลกับทางอเมริกาแล้วไปต่อรองกันมาแล้วทีนี้ของเราจะถือว่าช้าเกินไปไหมหรือว่ามันจะกระทบยิ่งปล่อยไว้นานจะยิ่งกระทบไหม
เราเราอย่างที่บอกอะนะคะ จริงๆเราเราไม่ได้ไม่ได้ช้าเกินไปอย่างที่บอกว่าอเมริกามีเวลาอีก เก้าสิบ วัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทบทวนแล้วก็ได้คุยกับทีมเจรจาที่ที่เป็นทีมงานเป็น working team อะนะคะเอ่ออย่างไม่เป็นทางการเนี่ยว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราควรจะคุยกัน เพราะว่าอย่างบางเรื่องเนี่ยเรื่องของภาษีที่ที่เอ่อของเราของเขาที่เสียเข้ามาเนี่ยเขาเสียแพงเกินไป เราก็ดูว่าควรจะปรับให้สมเหตุสมผลไหม กับมีอีกหลายๆประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีเวลาที่จะปรับแล้วก็พูดจริงว่าตอนนี้เนี่ยทีมทำงานกันอย่างละเอียดพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นนี่ถ้าถามว่าช้าเกินไปไม่ช้าเกินไปค่ะ
หนักใจไหมคะกับสถานการณ์ตอนนี้กับภาพรวมเศรษฐกิจของไทยด้วย
จริงแล้วเศรษฐกิจทั่วโลกมันก็ลำลำบากค่อนข้างฝืดเคืองพร้อมๆกันนะคะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ เราก็ต้องค่อยๆ handle ค่อยๆจัดการด้วยด้วยความรอบคอบนะคะแล้วก็ต้องมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องด้วยถ้าถามว่าจริงลำบากใจไหมก็คิดว่ายังทีมทุกคนเนี่ยยังยังยังทำงานอยู่ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไปไหนอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยังอัปเดตอยู่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีคนที่อยู่ในนอกครม.ด้วยเป็นนักวิชาการต่างๆที่เราก็ปรึกษากันหลายๆทางด้วยนะคะมีความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราเราก็ทำดีที่สุดในสถานการณ์นี้ค่ะ
จี ดี พี จะตามเป้าไหมคะ หรือว่าจะต้องมีการปรับเป้า จี ดี พี
ยังก็ยังก็ยังหวังว่าจะตามเป้าอยู่นะเดี๋ยวให้ท่านพิชัยแถลงรายละเอียดละกัน
ในในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะรวมพลังกันตรงนี้มีความคืบหน้าแค่ไหนคะ
ค่ะก็มีการพูดคุยกับกับท่านท่านอันวาไปล่าสุดนะคะแล้วก็จริงมี unofficial เล็กน้อยที่คุยกันในเรื่องของเอ่อเอ่อเรื่องของการร่วมมือกันด้วยเดี๋ยวที่จะไปกัมพูชานะคะก็จะมีการคุยกันด้วยนะคะก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตไปพรุ่งนี้แล้วค่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่
นายกครับผลผลจากการนโยบายภาษีของสหรัฐเนี่ยจำเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทบทวนนโยบายสำคัญสำคัญไหมครับ
ไม่เห็นหรอ
เช่นเงินหนึ่งหมื่นบาท จำเป็นต้องต้องมีการทบทวนไหมครับ
อ๋อเอ่อตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเอ่อ ในส่วนที่เราจะปรับปรุงได้เนี่ยเราจะทำได้แค่ไหนบ้างนะคะแต่แน่นอนว่าเราต้องดูในเรื่องของผู้ประกอบการแล้วก็เกษตรกรของเราด้วยว่าที่มีการส่งออกไปนั้นน่ะจะเป็นยังไงบ้างแล้วการนำเข้าของสินค้าจำเป็นของอเมริกาเนี่ยเราสามารถเพิ่มเพิ่มรูมได้ไหมเพื่อจะให้เกิด ความวินวินทั้งสองฝ่ายนะคะอย่างที่เคยบอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องพวกนี้อยู่แต่ก็พยายามจะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้อง ชาวเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุดค่ะ
แล้วอย่างเรื่องการ
นั่นคือเป้าหมายอยู่แล้ว
อย่างเรื่องการ balance กับมหาอำนาจอย่างล่าสุดเนี่ยทางการจีนเขาก็ออกมาเตือนว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเรามีการยอมให้กับอเมริกามากเกินไปจนไปกระทบกับเศรษฐกิจกับการค้าขายกับจีนเนี่ยก็อาจจะโดนจีน sanction ได้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เนี่ยเราพูดจริงๆแล้วเราพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าการเจรจาของเรากับอเมริกาเนี่ยถึงเราจะเป็นประเทศเล็กๆก็ตามแต่เราต้องเจรจาให้เหมือนเหมือนเหมือนกับว่า เอ่อเจรจาเพื่อให้ประโยชน์เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเหมือนเป็นเราเราเราไม่เราไม่ได้เจรจาเหมือนกับว่าเราเป็นประเทศที่เล็กมากต้องยอมทุกอย่างให้เขาอย่างนี้มันมันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแต่จริงๆทุกๆประเทศมีความสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปคุยเนี่ยเราต้องมี mindset ที่เข้าไปคุยด้วยความที่ว่าเราพร้อมจะให้เขาถ้าเขาพร้อมจะให้เรา เสนอซึ่งกันและกันแบบนี้มันต้องมี mindset แบบนี้ค่ะซึ่งก็คุยกับทีมไปแล้วทีมก็เข้าใจว่าการที่เข้าไปคุยเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเราต้องเทหมดหน้าตักหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว ผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรเองที่เรามีความสัมพันธ์กับจีนก็มากเช่นกันทั้งสองประเทศคือไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศมหาอำนาจนะคะเราก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศเราก็ balance ให้ดี
ขออนุญาตถามค่ะคุณพ่อคุณทักษิณเนี่ยในฐานะที่ก็เป็นคนมีพลังคนหนึ่งเนี่ย ได้มีการนำเรื่องของออกไปเพื่อที่จะไปคุยด้วยตัวเองไหมคะ
เอ่อตอนนี้ยังนะคะยังนะคะแต่ว่ามีการได้ติดต่อเอ่อแบบไม่เป็นทางการอยู่เรื่อยๆนะคะกับทีมทำงานค่ะไม่ใช่กับตัว president
พอพอทราบไทม์ไลน์การนัดครั้งต่อไปกับอเมริกาไหมคะเป็นช่วงเดือน
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้ทางท่านพิชัยเอ่อแถลงอีกทีแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นคนคุยหน้างาน
เอาเรื่องในประเทศค่ะเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีกระแสข่าวข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ก็จริงตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแล้วก็ทราบทราบมาว่า มีในเรื่องของโพลใช่ไหมคะที่ที่ทุกคนให้ความสนใจกันก็จริงแล้วพร้อมที่จะรับฟังทุกทุกทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นโพลหรือเป็นประชาชนเองเนี่ยก็เดี๋ยว ก็ก็นำก็จะนำไปคิดนะคะแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ในใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของทุกอย่างตำแหน่งของนายกก็เช่นกันนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งตำแหน่งของนายกก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็นะคะทำใจให้นิ่งไว้ค่ะ
จะมีการปรับเอาภูมิใจไทยออกแล้วพลังประชารัฐเข้าแทนมีกระแส
อะไรนะเอาภูมิใจไทยออกแล้วภูมิอะไรนะ
เอาพลังประชารัฐเข้าแทน
พังทำอะไรโอ้อันนี้คำถามนี้แรงขึ้นมาเลยนะคะยังไม่มีอย่างนั้นนะคะตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
แล้วอนาคตจะมีทางเอาพลังประชารัฐเข้ามาได้เพราะนายกก่อนหน้านี้ก็เคยพูดว่าจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหาร ตอนหาเสียงนายกเคยพูดดูหน้าดิฉัน
อ๋อใช่ค่ะที่บอกว่าดูหน้าดิฉันนะคะใช่ไหมคะจะไม่จับมือกับคนทำรัฐประหารนะอันนี้นี่คือสองปีที่แล้วใช่ไหมคะเผอิญคะแนนมันไม่ถึงนะคะก็เลยต้องจับกันหน่อยละตอนนี้แต่ว่าจับมาสักพักแล้วเหมือนกันทำไมคำถามนี้ดีเลยจังเลย
แล้วพรรคร่วมยังเป็นแบบนี้ต่อไปจนจบรัฐบาลไหมครับ
ก็ก็ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะมีอะไรอีกไหมอ่ะมันจะจะเป็นยังไงเหรอเล่าให้ฟังบ้างสิ
ที่ท่านนายกบอกว่าให้
ใครจะ ดูดวงให้หน่อย
ที่ท่านที่ท่านนายกบอกว่าให้ทำทำใจให้นิ่งนี่หมายถึงว่าสื่อสารไปกับรัฐมนตรีทุกคนด้วยเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะทุกๆคนค่ะบอกว่าทุกอย่างนะเราเราก็ใจนิ่งๆไว้มัน คือจริงๆว่าเอ่อตอนนี้บอกแล้วว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่ได้คิดจะปรับอะไรอะนะคะแต่ว่าพอได้คอมเมนต์ได้อะไรมาเราก็เราก็ดูดูว่าเอ่อ ยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วอะตัวดิฉันเองชอบในการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็ชอบการที่ว่าเอ่อเราสามารถ ทำงานด้วยกันแบบไม่ต้องสู้กันไม่ต้องไฟท์กันในแต่ละกระทรวงแต่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆไม่ไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบการแตกความสามัคคีนะคะแล้วก็แต่ก็ดูว่า เอ่อทำดีที่สุด ว่าว่ามันเป็นยังไงก็ถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆเราไปปรับแก้ ตอนนั้นแต่อย่างนี้มันยังมันยังไม่ได้เป็นอะไรก็เดี๋ยวลองลองคุยกันก่อนนะคะ
การทำงานที่ผ่านมาฮะของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เป็นเหมือนที่นายกหวังไว้ไหมฮะความสามัคคีอะไรเงี้ยในระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะก็ถือว่ามีความสามัคคีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเอ่อมอบนโยบายใดๆก็ทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่อันนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วแต่ว่าก็เข้าใจในหลายๆกระทรวงที่บางทีเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดไว้ก็บางทีบางนโยบายหรือบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีการขรุขระบ้างอันนี้ก็ ก็ก็เข้าใจได้นะคะ
เสียงสะท้อนจากในพรรคก็ตรงกันกับเสียงสำรวจของผลโพลคืออยากให้มีปรับโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงเศรษฐกิจตรงนี้จะต้องปรับยุทธศาสตร์หรือว่าจะปรับในตัวรัฐมนตรี
เสียงในเสียงในไหนนะ
เสียงสะท้อนจากคนในพรรคค่ะก็
คนในพรรค
ตรงกันค่ะตรงกันว่าอยากให้มีปรับในเรื่องของกระทรวงเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะต้องปรับยุทธศาสตร์หรือจะต้องปรับบุคคลปรับครมเลยคะ
ตอนนี้ยังไม่ตกผลึกนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมขอตอบไว้ตามนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ
ท่านนายกเห็นแย้งกับคุณทักษิณนะคะตอนนี้ทางคุณพ่ออาจจะอยากให้ปรับครม
เอ๊ะคุณพ่อให้สัมภาษณ์ว่าอยากปรับครมเหรอคะ
ไม่ให้แต่ดูท่าทีแล้วมัน
อ๋อไม่ทราบไม่ได้ถามจริงๆไม่ทราบ
แล้วเหมือนกับแบบอาจจะมีความเห็นต่างระหว่างพ่อกับลูกในเรื่องนี้
อ๋อเราเรา อ๋อ มันไม่มันไม่ไปถึงจุดที่ไม่ยอมหรอกค่ะ เห็นต่างมีไหมมีตัวดิฉันกับคุณพ่อเห็นต่างไหมมีมีตลอดนะคะแล้วก็เห็นด้วยกันก็เยอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ไปถึงจุดที่ที่จะมีปัญหากันแน่นอนค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากในวันนี้คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ